สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอนะครับ เป็น Honda City TypeZ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า Hyper เกียร์ออโต้นะครับ รถบ้านลำดับที่สองเท่านั้นนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ สวยงามพร้อมใช้งานเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรถยนต์คันนี้กันโดยละเอียดในคลิปนี้กันครับ ขอบคุณครับ เรามารับชมรถยนต์คันนี้กันครับ คันนี้เป็น Honda City TypeZ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Hyper นะครับ เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้เป็นรถยนต์จดทะเบียนในปี สองพัน ครับ สวยครับ หน้าตาดีนะครับ สีสันรอบคันโดยรวมสวยนะครับ นี่ฮะ ล้อแม็กเดิมๆติดรถขอบ สิบสี่ นะครับ ยางดีนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ดอกเต็มๆเลยนะครับ ยี่ห้อ Bridgestone นะครับ คันนี้ คันนี้ขับขี่ดีมากครับ ข้างล่างไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ เลี้ยวสุดเพลาขับไม่มีดังนะครับ คันนี้ ครับนำไปสามารถขับขี่ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ เกี่ยวกับความร้อนหรือว่าเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางเราการันตีให้นะครับ เรื่องอุบัติเหตุหนักเบานะครับ นะฮะ เรื่องน้ำท่วมตัดต่อใดๆนะครับ นะฮะ นะครับ เบื้องต้นนี้เราเช็คเราตรวจสอบมาค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ ในการนำรถเข้ามาขายแต่ละคันนะครับ คันนี้สวยงามครับ บอดี้ได้บางมากๆนะครับ เป็นรถยนต์ผู้หญิงใช้นะครับ นี่ฮะ ดูขอบกระจกนะครับ นี่ รถจอดในบ้านตลอดนะครับคันนี้ ระบบไฟฟ้าภายในเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ นะฮะ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ไปใช้งานนะครับ ประหยัดประหยัดนะครับ คันนี้ตอบโจทย์รถในเมืองมากๆนะครับ คันเล็กหาที่จอดง่ายนะครับ นะฮะ มีความคล่องตัวในการขับขี่นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อ่า แผงประตูคันนี้สวยๆเลยนะครับ นี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกหักฉีกขาดใดๆนะครับ นี่ฮะ เจ้าของเก่าทำการหุ้ม หุ้มหนังแบบนี้นะ เป็นหนังสำเร็จนะครับ ถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้นะครับ ภายใต้หนังสีดำนี่เป็นกำมะหยี่ลาย ลายเดียวกับ กับแผงประตูนี้นะครับ นะฮะ ท่านใดไม่ชอบสามารถถอดทิ้งได้นะครับ นะฮะ นี่ฮะ แผงประตูสวยๆนะครับ นะครับ นี่ฮะ สวยครับ หุ้มไว้กลัวเปื้อนนะฮะ นี่แผงซาวยังเรียบร้อยมากๆนะฮะ นี่ สวยงามครับคันนี้ สวยงามครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เปลี่ยนนุ่มนวล ไม่มีรอร้อนหรือว่ากระชากแต่อย่างใดนะครับ มารับชมฝั่งนี้กันบ้างครับ นะฮะ นี่ฮะเป็นพรมกระดุมมาทั้งห้าชิ้นเลยนะครับ ลอกออกได้นะครับหนังสีดำด้ายแดงนี่ลอกออกได้นะครับ นะฮะ ก็จะได้ผ้ากำมะหยี่เดิมๆ นะฮะลายเดียวกับแผงประตูแบบนี้นะครับ แต่หุ้มอยู่ก็ทำความสะอาดง่ายดีครับ ไม่ไม่เลอะง่ายนะแถมยัง เช็ดทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ นะกระจกไฟฟ้าใช้ได้สี่บานนะครับพวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะครับ นะฮะสมบูรณ์ครับ นี่ครับ body body ยังมีสติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่แบบนี้นะ วิทยุเดิมยังใช้ได้นะครับวิทยุเดิมยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะเรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะครับ นี่ นะครับ นี่นะกระจกมองข้างมีระบบไล่ฝ้าหลังนะครับ ภายในสวยงามมากครับคันนี้ไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะครับผู้หญิงใช้คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องกันครับ อ่าเรามารับชมห้องเครื่องกันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ Hyper สิบหก วาล์วนะครับ นะฮะเบนซิน ล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำว่าไม่เคยติดแก๊สใดๆนะครับ อ่ามาดูโครงสร้างนะครับ นี่ฮะซุ้มเบ้าโช้คนะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นะฮะสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะ นะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ไล่มาถึงคานหม้อน้ำคานด้านหน้านะครับ นะฮะ เม็ดอาร์คจุดเดิมอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะเพจเดิมโรงงานนะครับ สีห้องเครื่องไม่เคยทำเช่นเคยนะครับนี่ฮะ ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ สติกเกอร์เดิมๆยังอยู่ครบหมดนะครับ เบ้าโช้คซุ้มโช้คเดิมๆนะครับ นี่ฮะล็อกต่อกระโปรงนะครับเบ้าโช้คเดิมๆครับดูหลังเครื่องนะครับ แผงหลังเครื่องสวยๆนะครับเลขเครื่องตรงรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคันนะครับย้ำว่าทุกคันนะครับรับประกันการโอนจากเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกบาททุกสตางค์นะครับ นะฮะ นะครับผมเบื้องต้นนี้เราตรวจเช็คมาค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์เป็น บี สิบห้า บี นะฮะดูตรงนี้กันได้นะ ไฮเปอร์เครื่อง เส้นเครื่องยนต์กับเลขตัวถังตรงกันหมดนะครับตรงกันหมดนะครับ นะฮะตรวจเช็คมานะครับนี่ฮะตาไฟสายกิฟเลยนะครับ ของเก่าเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ เหลืองขุ่นก็เปลี่ยนใหม่เลยครับของเก่า โอ้โหสายกิฟครับ สวยงามครับวันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ นะฮะมารับชมด้านหลังรถกันบ้างครับผม อ่ามาดูภาษีกันก่อนนะครับคันนี้ภาษีเพิ่งเพิ่งจะขาดตอนเดือน มีนานะครับ วันที่หนึ่งมีนา ปีหกหกนะครับ นะเดี๋ยวเราต่อให้เป็นปีหกเจ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเราต่อให้นะครับ เดี๋ยวเราต่อให้เป็นปีหกเจ็ดเดือนมีนาปีหกเจ็ดปีหน้าเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ นี่ นะครับ ด้านซ้ายตะเข็บเดิมซ่องเดิมหมดนะครับรอยกาวเดิมๆหมดนะครับ นี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ข้างขวามีสะกิดสะเกามาบ้างเล็กน้อยนะครับสะกิดสะเกามาบ้างนะครับ มีรอยแก้ทางด้านนี้มานะครับ รายงานตามจริงนะครับรายงานตามจริง แต่ตรวจสอบแล้วด้านหลังนี้ไม่มีรอยโดนเลยนะครับ ด้านล่างนี้ไม่มีรอยนะครับนี่ฮะ เดิมแบบนี้นะฮะ นะฮะ ได้รับการแก้ไขมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นี่ครับนี่ครับ เดิมๆนะครับอ่างยางอะไหล่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ มีรอยแก้ด้านขวามาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับคันนี้ โดยรวมสมบูรณ์มากๆครับ นะฮะ นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ตรวจสอบแล้วไม่ได้เข้าถึงโครงสร้างหลักใดๆนะครับ นะครับเจ้าของบอกว่าโดนเฉี่ยวชนมานิดหน่อยนะฮะ ด้านนอกนะครับช่างแก้ไข ให้นะครับตามอายุนะครับ สวยๆไปได้ใสๆนะครับมีริ้วรอยทำการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเก็บให้นะครับ ขัดออกนะครับเดี๋ยวเราขัดออกให้นะครับริ้วรอยพวกนี้นะครับ เก็บให้หมดนะครับ ต่อภาษีให้เป็นปีหกเจ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมตอนสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับผม มารับชมตอน สตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนิ่มๆเลยนะครับ ครับนี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้ นะครับ เครื่องเสียง น่าฟังได้นะครับ ฟังได้นะครับ นะครับดูกระจกกันนะครับนี่หลังซ้ายนะครับ ขึ้นลงลื่นๆเลยนะครับ นี่ครับหน้าซ้ายนะครับ หน้าขวานะครับ และหลังขวานะครับ นะ จบมองข้างนะครับ นะครับ นี่ครับใช้งานได้ครบหมดนะฮะ เห็นไหมครับ ครับผม โอเคคันนี้นะครับเดี๋ยวเราขับ ขับไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ คันนี้นะครับเรา เปิดราคาเสนอขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะ เราการันตีเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถชนหนักนะฮะตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆนะครับเรา ลงในสัญญาให้การันตีให้นะครับว่า ไม่มีการเกิดเหตุหนักร้าย กับรถคันนี้เลยนะครับ ซื้อรถกับเราสบายใจได้ครับผมเราคัดเลือกคัดสรรรถที่ดีนะครับมา ขายให้ลูกค้านะครับ นะคันนี้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทขายเงินสดนะครับ ราคาลดได้นะครับนะฮะ มารับชมมาลองรถกันที่หน้าบ้านได้นะครับรถจอดอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกนะครับ หลังตลาดสัมมกรเมืองเอกนะครับไม่ไกลนะครับ ท่านใดอยู่ไกลมากๆนะครับ มีบริการขับส่งให้นะครับนะฮะ นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเราให้หมายเลขไว้ด้านบนนี้นะครับศูนย์ แปด ห้านะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สามเดี๋ยวผม จะให้ Line ไอ ดี ไว้ด้วยนะครับแอดไลน์มาขอรูปภาพนิ่งนะครับโทรมาพูดคุยกันได้ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นะครับ เรามีรูปภาพนิ่งให้ท่านดูชัดเจนทุกมุมมองนะครับ นะครับ คันนี้ขับขี่ดีมากนะครับรถขับขี่ดีมากนะครับช่วงล่างดีมากนะครับ เลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับแอร์เย็นมากนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสมบูรณ์นะครับ นะฮะเรียกได้ว่าสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับเราซื้อจากมือเจ้าของมาเลยนะครับคันนี้ นะครับรถทุกคันเรากล้าการันตีเพราะว่า เราได้จากมือเจ้าของทุกคันนะครับนะฮะ นะครับผมวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นะครับ วันนี้ฝากสดกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝาก Honda City คันนี้ไว้ด้วยนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ